นี่ก็คือหน้ากากของใบเชิญพี่น้องจ๋าเราจะเชิญมาแบบนี้นะเขาจะเชิญมาแล้วก็ ถ้าใครมีอันนั้นก็ โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนก็เน้นได้เลยเลยว่า ถ้าได้ก่อนนะต้องให้เขาเชิญมาแบบนี้ก่อนพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้าพี่น้อง ต้อนรับสู่อิสานวีซ่าด้วยจ้าเด้อพี่น้องจ๋า มื้อนี้มาหยังวะติพี่น้องมื้อนี้ จะมา ปั่นจักรยานไปฉีดวัคซีนรอบที่3พี่น้องจ๋าบ่รู้ว่าจะสิมีชีวิตรอดบ่ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเพราะว่า ทำไมค่อยได้เร็วกว่าเพื่อนมีคนเอเชียอยู่คนเดียวแล้วก็ ส่วนมากเขาจะเป็นคนที่มีการสุ่มเสี่ยงมากเนาะก็อย่างที่เคยบอกนั่นแหละว่าค่อยเป็นคนที่อะไรนะดอกไม้กำลังแดงพี่น้องจ๋าต้นไม้กำลังแดงใบไม้เห็ดจะออกแล้วนะ มีค่อยคนเดียว เพราะว่าได้เร็วมากอาจจะเป็นเพราะว่าค่อยทำ จ่ายภาษีถูกกฎหมายแล้วก็ไปต่างประเทศบ่อยพี่น้องจ๋านะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงแต่คงจะไม่ได้ถ่ายให้ดูหมดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า อะไรนะ มันค่อนข้างที่จะ เร็วแล้วก็ฉุกละหุกวุ่นวายมากพี่น้องจ๋า นะ เข็มที่3ของไฟเซอร์เด้อพี่น้องเด้อ ไม่รู้ว่าผมเจ้าได้ฉีดที่ยังข่อยฉีดแล้วรายงานตัวแล้ว ว่ามาฉีดเดี๋ยวฉีดเสร็จแล้วก็จะมารายงานตัวว่าจะรอดหรือไม่รอดพี่น้องจ๋านะเราไปชมกันจ้าพี่น้องจ๋ากำลังจะหอดแล้วอยู่ข้างหน้านี่ไปพี่น้องจ๋าไป อากาศฝนตกเปียกหมดพี่น้องจ๋าโอ้ยเมืองนอกนะ ใบไม้เหลืองแดงมาก สวยๆจ้ะไปดูกันเลย ที่เราจะไปฉีดวัคซีนก็คือตรงนั้นพี่น้องจ๋าที่เป็นขาวๆนั่นนะ ค่อยก็ขี่รถอ้อมไปอ้อมมามาหาที่จอดก่อนเขามีที่ให้จอดจักรยานจอดอะไรแปลกๆมันไม่เหมือนกับบ้านเราจะจอดตรงไหนก็ได้พี่น้อง เมื่อวันเสาร์ต้นไม้ต้นนี้ยังเหลืองอร่ามนะวันนี้หายหมดแล้วมือเดียวหล่นหมดพี่น้องจ๋า พาทัวร์ชมนี่ก็คือ ศาลากลางบ้านค่อยมันเป็นแบบนี้ นะ น้องจ๋าแล้วนั่นก็คือโบสถ์ เห็นโบสถ์ปะ มันอาจจะย้อนแสงหน่อยจังหน่อย เด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วเราเข้าไปหาที่จอด ฉีดยากันไป นี่ก็คือหน้ากากของ ใบเชิญพี่น้องจ๋าเราจะเชิญมาแบบนี้นะเขาจะเชิญมาแล้วก็ ถ้าใครมีอันนั้นก็ โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนก็เน้นได้เลยเลยว่า ถ้าได้ก่อนนะต้องให้เขาเชิญมาแบบนี้ก่อนพี่น้องจ๋าเราก็จะเข้าไป ลงทะเบียนในนี้นะก็จะมีชื่อแล้วก็จะมีวันที่บอกว่าอยู่ตรงไหน ของประเทศเบลเยียมนะ เนี่ยแล้วก็เวลาเท่าไหร่พี่น้องจ๋าค่อยมาก่อนเวลาตั้ง1 ชั่วโมง เขาก็ฉีดให้นะพี่น้องนะก็เรียกได้ว่าก็โอเคแล้วถามเขาว่า ฉันมาก่อนเวลาได้ไหมเนี่ย ก็พูดภาษาดัตช์เนาะเขาบอกว่าไม่เป็นไร นะพี่น้องจ๋า เอามาฝากเดี๋ยวดูบรรยากาศกันว่าจะเป็นยังไงจะมีชีวิตรอดหรือเปล่า รอกัน13-15 นาทีนะ พี่น้อง มาฉีดเข็มที่3แล้วเด้อจ้ะบ่ได้ถามเด้อ บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องจ๋าแต่ว่า ข้างหลังค่อยก็จะมีแต่คนสูงอายุไม่รู้ว่าทำไมค่อยถึงได้ฉีดก่อนคนอื่นมาอย่างที่บอกนั่นแหละก็คือ ค่อยได้อะไรนะ เป็นคนที่ทำงานอยู่ต่างประเทศบ่อยๆนะพี่น้องค่อยก็เลยได้ฉีดก่อนแล้วก็ทำถูกกฎหมายนะ เขาก็เลยให้ค่อยมาฉีดก่อนพร้อมกับคนสูงอายุพี่น้องจ๋า ก็เรียกได้ว่าค่อยต้องนั่งรอ15นาที15นาทีได้พี่น้องว่าถ้าไม่เวียนหัวหรือว่าถ้า ไม่คัน ถ้าไม่ ต่อมลูกหมากโต ไข้ลูกหนูมันขึ้นคันไข้ลูกหนูบ่ขึ้นก็บ่เป็นหยังพี่น้องจ๋า ก็เอามาฝากกันพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็ปั่นจักรยานมาเปียกหมดพี่น้องเสื้อผ้าข่อยเปียกหมด มีแต่คนแนมข่อยแปลกๆเพราะว่าข่อยบ่ได้ปิดปากคือจั่งใด ข่อยลืมปิดปาก เพราะว่า เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยปิดปากแล้วแต่ถ้าอยู่ในสถานที่แบบนี้ก็ต้องปิดพี่น้องจ๋า นะจ๊ะ นี่เอามาฝากพี่น้องบรรยากาศส่วนมากจะมีคนแต่ เป็นคนที่มีอายุเยอะแล้วเนาะเห็นไหม ก็เรียกได้ว่า เป็นสิทธิพิเศษอะไรหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นะแต่ว่าฝนตกค่อยเปียกชุ่มฉ่ำหมดเลยพี่น้องจ๋า นะจ๊ะฉีดเข็มนี่ แต่ว่าคราวนี้เร็วมากเลยไม่ต้องรอไม่ต้องนัดไม่ต้องนับอะไรเลย จุบจุบจับจับเสร็จแล้วไปกันเลยไปดูว่าเป็นยังไงบรรยากาศ อยู่ที่เดิมพี่น้องจะเป็นสถานที่เหมือนกับโรงละครอ่ะเรามานั่งอยู่ในโรงละครแต่ว่าเขาเอาเวทีออกเด้อพี่น้องเด้อ นะเดี๋ยวนั่งรอกัน15นาทีถ้าออกไปแล้วจะรายงานตัวว่ามีชีวิตรอดหรือเปล่า รอจนถึงเข็มยาวถึงเลข15นะนาฬิกาอยู่ตรงนั้นนะพี่น้องนะ นี่จ้ะ เอาล่ะพี่น้อง15นาทีแล้ว บ่เป็นลม ใส่เสื้อก่อนไปแล้ว มาเลยจ้ะ ได้ อ่ะพี่น้อง15นาทีพี่น้องจ๋าออกมาก็ เป็นอะไรที่แบบว่า อะไรนะ เหมือนเดิมทุกอย่าง เพิ่มเติมก็คือ สิ่งที่เรียกได้ว่า มีภูมิคุ้มกันขึ้นเยอะกว่าเดิมพี่น้องจ๋าออกมาข้างนอกแล้วก็ใส่ตอนนี้ใบไม้เริ่มแดงแล้วพี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะเบิ่ง ใบไม้ข้างหลังข่อยเริ่มแดง สวยมากเลยนะทุกคนนะ เนี่ย ค่อยจะมาเอา รถจักรยานใบไม้แดงสวยบ่พี่น้องข้างหลังข่อยเห็นบ่ นี่จ้ะ หน่อไม้แดงสวยคัก นี่สวยๆ เลย สวยมากทุกคน ไม้แดงแล้วนะ สวยบ่ มีความอยากเห็น มีความอยากให้พี่น้องเห็นความเหลืองความแดงของเขาอะ พี่น้องเห็นไหม มันเหลืองฮุงไปจังซี่ มันแดงฮุง มันแดงฮุงไปเลยจ้ะ สวยงามมาก มื้อนี้ปั่นจักรยานคู่ใจเด้อจ้ะ <laughs> กลับบ้าน เอาล่ะพี่น้อง กลับบ้านแล้วเด้อจ้า มากับจังซี่ล่ะ ก็เป็นอย่างนี้แหละนะจ๊ะ น้องจ๋า ใบไม้สวยมาก ขอบคุณหลายๆ ที่กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจพี่น้องจ๋า เดี๋ยวตอนนี้ข่อยก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนนะจ๊ะเด้อ เพราะว่าอันเนี้ยอะไรนะ มันค่อนข้างที่จะรถติด รถติดพี่น้องจ๋านะ รอบที่ 3 แล้วเด้อจ้ะ ฉีดเข็มรอบที่ 3 แล้วก็มีชีวิตรอด มีความสุขดีอยู่นะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย